เฮ้ย bro Oh my god bro ไปไหนวะ ปัง Oh my god bro โอ้จะปาขวานแล้วผมไปตีทำไมเมื่อกี้เนี่ยไปกดตีทำไมวะ อืม เจตัวเอง ปัง ปัง โอ้ยโดนโอ้ยโดนโหเว้ยปัง โอ้โหเว้ย ปังโอ้โห moonwalk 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 ปังโอ้โห ยังก็จับวางนี่มันขวานอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าขวานเอามาหิด เขาเรียก <laughs> เอ้า ช่วยดิช่วยเลย เอ้า ไม่ช่วยใครเลยไอเนี่ยไม่ช่วยใครเลยทำไมไม่ช่วยเพื่อนก่อนผมไม่เข้าใจทำไมคุณไม่ช่วยเพื่อนครับมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ ฮันเนอ เฮ้ยไปไหนอะ เอาจะ อะไรวะน่ะโหล เธอจะกลัวหรือเปล่า อันนะอันนะเล่นกับใครไม่เล่นนะ เอาเล่นกับใครไม่เล่นนะคือแบบอยากลองเชิงผมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ปัง เอาโดนโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปัง โอ้โห โอ้ยปายังไงก็โดนนี่มันล็อกเป้าปะนี่ โอ้โห ผมล็อกเป้าปะนี่ผมไม่ได้ล็อกเป้าเด้อ ผมไม่ได้โปรนะทุกคนผมไม่ได้โปรนะอย่าไปทำไปอะไรนะอย่าไปอัดคลิปแล้วก็ไปไปตอนนี้นะ ใจเอตัวเองโอ้ยโดนไซติ่งไปหนึ่งที moonwalk หนึ่งครั้งแล้วแล้วแล้วผมก็ นี่ไงนี่ไงปาเลย ก็ให้มันพับไม้ไปก่อนหนึ่งที oh my god bro มันไปทางนู้นนะเมื่อกี้เนี่ย คือวิ่งมาทางนอกครับแต่มันโผล่มาทางนี้ได้ยังไงวะผมงงมาก เอาจะเพิ่ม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 ขวามา แล้วโดดลงมาโดดลงมาแล้วมันจะเฮ้จะไปใส่ จะไปใส่ก็มันจะโอ้ยเบียดเหม็นเลยคนนี้จริงๆปังนี่ไงเขาเรียกว่าโดดปลาขวานแล้วก็ปัง โอ้ยไม่ซิกแซกเลยปังนี่ไงโอ้โห อยากเจอ basement เหรอครับ คือชอบ basement ก็ไม่บอกมาดินี่ basement นะมานี่มานี่ moonwalk moonwalk ปัง โอ้ย ดอกไหนดอกนั่น ไม่เข้าตู้นะครับเด็กดี เอาไม่ไม่โดนได้ไงอ่ะเมื่อกี้เลือดแตกเลยเมื่อกี้เลือดแตกนะแต่ไม่โดนได้ไงวะ หลอกไฟแล้ว เอาไม่โดนเหรอโอ้โหอุตส่าห์แบบหันหน้าหนีด้วยเมื่อกี้เนี่ย อาจจะบออาบอยไอ้คีบอลเซมาอะไรคีบอลซาบอซูมาคือซาบอไปนะ เรียกว่าโดนหลอกนะปั้ง ขวาเฉยเลยวะ ออกขวาเฉยเลย เอาโดน เฮ้ยโดน โดนเฉยโอ้โห ปังอุ้ยหัวแตก ไอชุดพรางมันมันหายากมาก เรียบร้อย Let's go bro จบสักที กว่าจะจบโอ้ยนานเหลือเกินเกมนี้ยืดเยื้อมาก ปัง อุ้ยประเคนที่หน้าเสา จะตรงได้ขนาดไหนจะตรงได้ขนาดไหนดิมันไม่หลบไม่อะไรเลย ม้วนวอลนี่ไงนี่ไงหนึ่งร้อยลี้ สองร้อยลี้เอ้า มันเดินอย่างของมันวะน่ะ ปัง อุ้ยไส้ติ่งแทบหัก ปัง เฮกเชื่อ ฉันได้แกสามขวานก็แค่นั้นแหละเป็นชนอะไรครับชนอะไรหรอ ชนอะไรไปนอนไปนอนไปนอน